เพราะว่า เราตั้งกติกาไว้นะฮะว่า อภิปรายเวลาประมาณ8คนท่านละ8นาทีรายงานต่างๆถ้าท่านรักษาเวลาตามนี้นะ ก็ไม่มีประเด็นอื่นครับ เป็นประเด็นที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ เชิญเลยครับต่อ
ที่ประชุมมีมติรับรองบันทึกการประชุมครั้งที่ 33/2564 เมื่อวันพุธที่ 29 ธันวาคม 2500 ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิฝ่ายวุฒิสภาในคณะกรรมการข้าราชการรัฐสภา รายละเอียดปรากฏในหน้าวาระที่ 5 เรื่องอื่นๆมีจำนวน 1 เรื่องเป็นการจัดระเบียบวาระการประชุมวุฒิสภา รายละเอียดปรากฏในหน้าที่ 18 ถึงหน้าที่ 19 ครับ
ระเบียบวาระที่ 4 เป็น พระราชกำหนดที่คณะรัฐมนตรีเสนอต่อวุฒิสภาเพื่อพิจารณาอนุมัติตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 เป็นต้นไป โดยคณะรัฐมนตรีได้เสนอต่อวิกัดอัตราศุลกากร พ.ศ. 2530 และที่แก้ไขเพิ่มเติมเพื่อให้พิกัดศุลกากรท้ายพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร พ.ศ. 2530 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากร ฉบับที่ 6 พ.ศ. 2559 ความละเอียดรอบคอบ ฝ่ายเลขานุการเนี่ยได้เชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คือกระทรวงการคลังและสำนักงานคณะกรรมการระหว่างประเทศ และท่านที่ 3 นางสาวนวรัตน์จิวหัวเป็นนักวิชาการศุลกากรชำนาญการ
ครับ ก็ พร้อมแต่ขอเวลาเรียก
เป็นสมาชิกของ องค์กรศุลกากรโลกนะครับ ทุก 5 ปี องค์กรศุลกากรโลก พิธีสารพิกัดอัตราศุลกากรอาเซียนครับ พร้อมกันเลย นี้ในการเหตุผลของการสำคัญ นี่คือเหตุผล ในการ เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับพรกพิกัดน้ำมันเบนซินขณะนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเป็นไฮบริดเป็นการใช้ทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้า แล้วก็เป็นรถใช้น้ำมัน ใช้ไฟฟ้าล้วนๆยกตัวอย่างในเรื่องของเราต้องการที่จะควบคุม สินค้าที่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ขณะนี้เรามีพิกัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ยกตัวอย่างเครื่องปรินเตอร์ 3D ที่เป็นปริ้นแบบ3มิติ เมื่อก่อนก็ไปอยู่ในเครื่องพิมพ์ไปอยู่ใน พิกัดเครื่องพิมพ์บ้างออกมา ตรงนี้ก็เพื่อเป็นสาเหตุเพื่อจะได้ติดตาม ความมั่นคงทางด้านอาหารของประเทศของทั่วโลกว่า
ขอบคุณนะที่ชี้แจงทีนี้ผมมีปัญหานิดหนึ่ง คือ พระราชกำหนดเนี่ยนะครับก็ มีเพียง3มาตราหรือ4มาตราเนี่ย
คำถามคือคำว่าให้รวมถึงกับให้คลุมถึงนั้นเนี่ย มีความหมายต่างกันอย่างไรนะครับ ท่านจึงใช้
กับท่านนี้ครับ
รายละเอียดของสินค้าเนี่ยไม่มันอยู่ในบัญชีหรือเปล่าหรือว่าจำเป็นหรือเปล่าหรือว่า เป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายหรือเปล่า
ใน3มาตราเนี่ยพรกพิกัดเนี่ยนะครับเป็นการ เปลี่ยนแปลงนะครับมี3มาตราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในฉบับนี้ก่อนที่จะเสนอไปที่คณะรัฐมนตรีนะครับอันนี้เรามีตารางแจกให้กับทางผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ด้วย
มาได้เป็นกลุ่มๆนะครับ เพราะว่าในเอกสารเนี่ยก็ว่าไปแล้ว ดูการแบ่งกลุ่มแล้วก็จะมีการแบ่งกลุ่มเป็นหมวดเป็นตอน